เรื่องราวที่ไม่ค่อยได้นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญเกราะเหล็กการปั๊มเสื้อเกราะเหล็กนั้นมีเรื่องแปลกๆ ให้ทางศิษย์ผู้ดำเนินการและโรงงานแปลกใจเสมอเกี่ยวกับเหรียญเกราะเหล็กครั้งเมื่อปั๊มเกราะเหล็กรุ่นแรกพอปั๊มเสร็จเหรียญสุดท้ายบล็อกแตกสุดทันทีตามที่ขอกับหลวงพ่อไว้กับคำที่ว่าขอให้การปั๊มเหรียญสำเร็จผ่านลุล่วงไปด้วยดีจนถึงเหรียญสุดท้ายส่วนรุ่นเสื้อเล็กในครั้งที่ปั๊มเหรียญเกราะเหล็กครั้งแรกทองคำและนำมาตัดปีกเพื่อดูความเรียบร้อยในระหว่างพิมพ์ตัดกำลังตัดปีกออกเกิดการหักอย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นเรื่องยากมากเพราะพิมพ์ตัดทำจากแผ่นเหล็กหนาๆซึ่งนำมาตัดแค่เหรียญบางๆและเป็นทองคำโลหะที่นิ่มซึ่งไม่น่าจะชำรุดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ตัดในการปั๊มช่างงอนจึงต้องจุดธูปไหว้ขอก่อนเริ่มงานจึงจะสำเร็จได้เกราะเหล็กรุ่นแรกหลวงพ่อชุมพรผู้ที่ได้นำไปบูชาประสบการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายพุทธคุณรอบด้านเหรียญเกราะเหล็กเหรียญเครื่องรางที่กล่าวกันว่าป้องกันศาสตราวุธกันคุณไสยสิ่งอัปมงคลภูตผีวิญญาณสิ่งไม่ดีให้สะท้อนออกจากตัวและยังเป็นเครื่องรางในด้านเมตตาเจรจาค้าขายด้วยนกสาริกาคู่และยันต์พระอรุณธรรมด้านหลังหมายถึงเจริญรุ่งเรืองอีกทั้งยันต์แขนซ้ายและขวาที่มีความหมายว่าชนะไม่มีวันแพ้เสื้อเกราะเหล็กหลวงพ่อชุมพรนับเป็นยิ่งหนึ่งเครื่องรางที่ได้รับความนิยมเนื่ององค์ด้วยหลวงพ่อชุมพรสนติโลพระอาจารย์ผู้มีข้อวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใสพร้อมด้วยความเมตตาที่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะเหรียญเสื้อกระเกาเกเหล็กของหลวงนับเป็นเครื่องรางที่รับความนิยมมากขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม Facebook กลุ่มศิษย์หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเพจเรื่องเล่าหลังวัดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ